เวฟร้อยยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แอล อี ดี ครับ สีน้ำเงิน แดง นี่เราก็จะมาดูกัน รถใหม่นะครับ เพิ่งถอย ขับจากศูนย์ Honda มากิโลครับ ข้างหน้า แอล อี ดี มีไฟหลอด เบรก เบรกเป็นของนิชินนะฮะ สีเทา จานเบรกก็เดิมๆโรงงาน มีการกลึงรางหน้ามานะฮะ ให้มีหน้าสัมผัส ล้อแม็กเป็นล้อแม็กสิบเจ็ดนะฮะ กว้าง หนึ่งจุดสอง ยางเป็นของ ไอ อาร์ ซี T-Speed ขนาด เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ดนะฮะ มาดูอันนี้ อันนี้เป็น เห็นหรือเปล่าเอ่ย มืดเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ คันเร่งสายไฟนะครับ ไม่ใช่คันเร่งสายสลิงนะดูดูเครื่องนะ เครื่อง ดูเครื่องใหม่ๆเลยโอ้โหแต่ไม่ค่อยชอบอย่างนึงนะฮะ คันสตาร์ท ดูขี้เลว่ะร้อยสิบมากเลย นี่ครับ โลโก้นูนนะฮะ โลโก้โลโก้นูนเงานะฮะ แต่คำว่าร้อยยี่สิบห้าเป็นสติกเกอร์นะฮะ ข้างหลังครับ ข้างหลังมันไฟหลอดนะฮะ ไฟหลอด จุดสองก็ตามสัดส่วน ล้อหลังเป็นขอบสิบเจ็ดเหมือนกันนะ หนึ่งจุดสอง ขนาดยาง แปดสิบ เก้าสิบ ครับ ขอบสิบเจ็ด ไอ อาร์ ซี ครับ เป็นยางติดรถนะ รูปทรง รูปทรง รูปทรงคร่าวๆเพิ่งขับออกจากศูนย์มาเลยฮะ นี่เครื่อง อันนี้เรือนนะ เรือนเร่ง ตรงนี้เป็นสายนะครับ แต่ข้างบนประกับ เป็นประกับไฟฟ้านะครับสายไฟ แต่ไม่รู้ว่าการทำงานยังไงเพราะไม่ได้ลองแกะ นี่ก็คร่าวๆนะครับเพิ่งรับรถมา เงินสดนะครับณวันที่ แปด ธันวาคมพศสองห้าหกสาม กับราคาหกหมื่นเฮ้ยขอโทษทีนะ กับราคา ห้าหมื่นหกพัน บาท ถือว่า มีการขึ้น แล้วแต่ นี่ครับเปิดไฟ เปิดไฟนะครับก็จะมีไฟข้างหน้า ไฟติดนะครับไฟติดไฟหรี่ติดนะครับ สวยเลยสวยเลยครับ สวยเลย นี้เรามาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องหน่อยนะครับ เสียงตอนสตาร์ท สตาร์ทนิ่มนวลครับ ฟังเสียงท่อไหม มาดู U-box กันหน่อยดีกว่า อันนี้ U อันนี้ U-box เป็นแบบ ต้องกดนะ หมุน แล้วจะมีล็อก กดเข้าไป เบาะกระเด้งครับ อืม เปิดเบาะแล้วนะฮะดูทรงตอนเปิดเบาะ เบาะฟางมากฮะ เบาะฟางมาก ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้นะ ลึกมาก ถังน้ำมันขนาดห้าลิตรกว่าๆนะฮะ ห้าจุดสี่ ถือว่าเยอะพอสมควร ดูการตกเนี้ยการตก การตกมัน ตรงนี้ติดกันนะฮะ ที่ว่าเบาะ เบาะมันอ่อนๆ ปิดไม่ลงผมก็ว่ามันก็ แข็งพอสมควรนะฮะ ลองเบาะก็ ปิดเลย เบาๆลงแล้ว วันนี้ผมก็ขอจบคลิปนะฮะ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีน้ำเงินแดงนะฮะ เท่านี้ สวัสดีครับ